สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นหุ้นรายวันของพรุ่งนี้นำมาฝากทุกท่านเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ก่อนจะไปดูไปฟังเดี๋ยวฟังคำเตือนจากช่องยูมารุมฮักนะUก่อนนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น สนับสนุนสลากของแต่ละประเทศนั้นๆ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น สูตรมีเข้ามีหลุดเสมอ ควรพิจารณาให้มากๆก่อนการลงทุนทุกครั้ง การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ ใช้วิจารณญาณของตัวเองรับชมรับฟังดูกำลังของตัวเองเป็นหลัก ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปนะคะ ทำลงช่อง YouTube เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เพื่อให้ช่องเดินเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วันนี้วันที่ 26 สูตรทั้งวันนะคะ ให้เด่น 68 นะคะ ก็วันนี้ก็เข้าดีนะคะ เพราะเจาะทั้ง 68 61 นะคะ 68 86 นี้มาเลมาเด้งนะคะทุกคน แล้วก็ฮานอยเฉพาะกิจก็มา 68 นะคะ ส่วนฮานอยปกติเจาะ 61 นะคะ แล้วก็ฮานอยเฉพาะกิจเจาะ 68 ด้วย เพราะเข้ามาทั้ง 68 ทั้ง 61 เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะสำหรับลาวสตาร์วันนี้หลุด แอดก็ต้องขอโทษขออภัยทุกท่านนะคะ ส่วนมาเลตามที่บอกนั่นแหละค่ะ ก็คือเจาะแตก 68 นะคะ เขาก็มาทั้ง 68 86 ในสูตรมี 3 ตัวนะคะ ก็คือ 286 นั่นแหละค่ะ แต่ว่าจับ 3 ตัวให้ไม่ได้ ใครวินถึงจะได้นะคะ แต่ 2 ตัวก็เด้งไปเนาะ ฮานอยเฉพาะกิจหลุดนะคะ แอดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะทุกท่าน ส่วนพิเศษนี้เด้งสุดๆ ดีใจกับทุกท่านนะคะ แตก 3 ตัว 2 ตัวทั้ง 07 แล้วก็ 23 คือไม่ต้องกลับเลยนะคะทุกคน คือตรงเลย 507 07 แล้วก็ 23 นะคะ ตัวเด่นก็ 07 ดีใจด้วยนะคะ ส่วนปกตินะคะ ในสูตรไม่มี 0 นะคะ ไม่มี 6 อันนี้หลุดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันฮานอย VIP นะคะ เอา VIP 3 ตัวออกอะไรเนาะ My Love JJ ไม่ได้ดูนะคะว่า 3 ตัวออกอะไรลืมแล้ว มี 9 นั่นแหละค่ะ 95 ใช่ไหมนะคะ ออก 95 ก็ถ้าจำไม่ผิดนะ ออก 95 นะคะ ก็คือเข้าตัว 95 นะคะทุกคน ตัวเด่นให้ 49 แต่เข้ามา 95 เนาะ เพราะว่า My Love J ลืมดูนะคะ มาดูของพรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้หุ้นทั้งวันให้เด่น 93 นะคะ จับคู่ 90 91 92 93 94 97 พรุ่งนี้ให้ 9 เด่นอย่างเดียวนะคะ รอง 3 นั่นแหละค่ะ ตัวเด่นก็คือ 93 เนาะ แต่ 3 นี้ไม่ได้จับคู่ให้นะคะ ถ้าใครอยากจะจับคู่ ใครชอบ 3 ก็เอาไปจับคู่เป็น 30 31 32 33 นะคะ ก็ 39 37 นั่นแหละค่ะเนาะ 3 ตัว 290 793 497 นะคะ มาต่อกันที่ฮานอยเฉพาะกิจนะคะ วันนี้สลับกันลาวเอาไปไว้หลังสุดนะคะ เพราะว่าไมเลิฟเจเขียนผิดไปแล้วก็เลยเอาฮานอยไปก่อนนะคะ ฮานอยเฉพาะกิจเด่น 47 46 76 81 83 13 647 846 176 381 483 713 1647 4381 8176 เด่น 47 นะคะ ฮานอยพิเศษนะคะ พรุ่งนี้ให้เด่น 34 31 41 68 62 82 134 631 841 268 362 482 6134 3268 6841 เด่น 34 ค่ะ ฮานอยปกติเด่น 63 68 38 12 10 20 863 168 238 012 610 320 2863 6012 1238 เด่น 63 ค่ะ ฮานอย VIP นะคะ เด่น 70 79 09 23 26 36 970 279 309 623 726 036 2970 7623 2309 เด่น 70 นะคะ เราก็จะมาต่อกันที่ลาวสตาร์นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ลืมให้ลาวสตาร์ก่อนเนาะ ลาวสตาร์นะคะ ให้เด่น 56 58 68 97 92 72 856 958 768 297 592 672 9856 5297 2768 เด่น 56 นะคะ พรุ่งนี้มีลาวพัฒนานะคะ เรามาต่อพัฒนานะคะ ลาวพัฒนาให้เด่น 93 91 31 67 62 72 193 691 731 267 962 372 2193 ระวังกลับนะคะ ก็คือ 9 กับ 6 ตัวเดียวกัน แอดก็เลยให้เป็น 2163 ไปด้วยนะคะ 3267 แล้วก็ 9731 เด่น 93 ครบแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนจับเจอสูตรที่แอดคำนวณเข้า ขอให้ทุกคนโชคดี เฮงๆ ปังๆ มาเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ